สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ขอพาท่านผู้ชมมาดูช้างแมมมอธ ที่เดียวในเมืองไทยที่ปางช้างแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
แต่ก่อนก็บ่มีบ่มี
ครับ ครอบครัวของคุณยายบุญมานะครับ คุณยายบุญมาขวามือสุดครับ ผมยาวแล้วก็ซ้ายมือก็คือ น้องใหม่นะครับ ลูกสาวคุณยายบุญมาลูกสาวคนเดียว ตรงกลางนะฮะมาหาคุณยายวันนี้คือน้องบุญศรี น้องบุญศรี คุณยายบุญมาเนี่ยน้องบุญศรีขอกินกล้วยละ
อันน้องเขาซื้อบุญศรีเดีย
ครับอ่า ลูกสาวครับตัวเมียหมดเลย
เอามีมีมี
ตัวเมียหมดเลยแน่แน่แน่น้องบุญศรีน้องบุญศรี
มีงาเด้อค่ะท่าน
ครับแม่บุญมานะครับ
เอามาให้ถ่ายแล้วนะ
ครับเอามาใกล้ๆละ
ตัวมีพ่อผมมีพ่ออธิบายครับ
ครับตอนนี้แฟนคลับของน้องบุญมาอ่าของคุณยายบุญมานะครับ แฟนคลับคุณยายบุญมานะครับ มาจากที่ไหนครับ
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยนะครับนำโดยท่านรัฐมนตรีนะครับปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขนะครับ ครับ <laughs> นะครับ วันนี้แฟนคลับคุณยายมาจากจังหวัดเลยนะครับ ฮะ